สบายดี กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำสาวลาว สบายดีตอนบ่ายพี่น้อง ตอนนี้ 2 โมงกว่าๆ กินข้าวจี่พี่น้องตอนเที่ยง ตอนเช้าก็กินข้าวจี่ ตอนเพลก็กินข้าวจี่ กินข้าวจี่หว่างเมื่อกี้นี่พี่น้อง นอนเฮาก็ตื่น นอนเว็นเฮาก็ตื่น นอนตั้งแต่เที่ยง ตื่น 2 โมงกว่าพี่น้อง เจริญอยู่บ่พี่น้อง เฮ็ดงานแล้วก็เลยมานอนเนาะ จักแม่นป้าเลื่อนลาวเฮ็ดหยังพี่น้อง ทางพุ้น แกะงุ้มแกะอันนั้นอยู่ ไปเบิ่งชมกันเนาะพี่น้อง จักจะได้ของดีมาจากทางใดพี่น้องเอ้ย นั่งก้มเงยก้มเงยอยู่หน้าบ้านพุ้นพี่น้อง ไปเบิ่งชมกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าป้าเลื่อนลาวได้ของดีมาแต่ไสเนาะ ไปถามลาวเบิ่ง มันคืออะไรทุกคน ไปดูนำกันนะคะ ไป บ้านเราก็มีน้ำตกนะคะทุกคน นอนเว็นอยู่ เสียงป้าเลื่อนจ้อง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 แจ้งอยู่ เพิ่นเว้าโทรศัพท์ ลาวบ่นอนเว็นเด้ป้าเลื่อน ข้อยนอนเว็นเด้พี่น้องเอ้ย นอนเทื่อหนึ่ง 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง นอนยามใดก็ 2 ชั่วโมง นอนตั้งแต่เที่ยงพุ้นเพลียๆ ความจริงเด้อนี่เด้อ เล่าสู่ฟังนี่ความจริง ไม่ได้โกหก เอาแล้ว แล้วกำลังสิไปเบิ่งนี่นะ วางก่อน วางก่อนติวะ เอ้า คือบักหลายๆ หนึ่งแล้วล่ะติเบิ่ง
หมดแล้ว เอาออกหมดแล้ว
เอาเหรอ เบิ่ง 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 มันคืออะไรทุกคนคะ ให้ดูก่อน ป้า เห็นเพิ่นนั่งแกะอยู่ ว่าสิมาแกะซอย ผัดบ่แล้วแหละ อีหยังดอก ได้มาแต่ทางใดนี่ ได้มาแต่ไส มาแต่ตลาดหรือว่าจั่งใด
มาจากบ้านพุ้น
เขาเจ้าฝากมาให้แต่บ้าน ไผฝากมา
มาจากน่าน
โอ้โห เฮ็ดจั่งใดกินบัดนี้
จักแล้ว ผัดขั่วตำพริก หยังจักบ่ฮู้ละ
เอ้า
อันนี้มันเสีย
กำลัง อ๋อ อันนี้มันเสียแล้วพี่น้องเอ๋ย
อันนี้จะไปถิ่ม
ได้มาจากน่านพุ้น เบิ่งแน่ กำลังว่าสิมาแกะซอย ผัดมาแล้วแล้ว เห็นนั่งเว้าโปดโปดอยู่โทรศัพท์อยู่หม่องหน้าบ้านนี่แหละ ข้อยนอนเว็นเสย พี่น้อง เจ้าสิเฮ็ดกินตอนนี้เลยบ่
บ่
เอ้า ไปกินข้าวแล้วซะตอนเพลนะ
ยัง
อ้าว เจ้าคือบ่เฮ็ดกินโลด
ยังบ่กิน ไปกินของที่เหลือๆ นั่นแหละ นี่ไปใส่ฟรีซไว้กันก็ได้ กินได้
ต่อพี่น้องเอ้ย ลูกต่อ อาหารป่า หายาก
อาหารบ้านเรา
โอ้ เรามีคนฝากมาให้กิน ซิมเบิ่งเด้อ ซิมเบิ่งหน่อยเด้อ
ชิมดิ
ขอซิม ไปแล้ว ตอนข้อยอยู่บ้านนั้น เอ้ย มันบ่แม่นต่อนี่นี่ยาย มันเป็นลูกเผิ้งเด้นี่นะ อ้าวบ่ ลูกต่อเหรอ ลูกต่อพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า ลาวเป็นคนแกะ ข้อยเป็นคนมากินเบิ่งแหน่ ของฝากเพิ่นมาจากน่าน เห็นเพิ่นนั่นเว้าโทรศัพท์โปดๆ อยู่ แล้วก็เลยว่าสิมาแกะซอย เพิ่นว่าแล้วแล้วพี่น้อง พี่น้องจ๋า มันคือลูกต่อนะคะ อาหารป่าหายากพี่น้อง เพิ่นได้ของฝากมาจากน่าน แซ่บอยู่พี่น้อง ลอยกินของลาวก่อน ลาวทันได้กินซ้ำ ลักกินของลาวแล้ว บ่ได้ลักดอกพี่น้อง ขอนำลาวกินอยู่ พี่น้อง น้ำรู้สึกอยากกินอันแจ่วกับบักม่วง ว่าสิไปเฮ็ดแจ่วบักม่วงกินเนาะ กินนำกันบ่พี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดแจ่วผงกินกับบักม่วงเนาะ ป้าเลื่อนลาวได้บักม่วงมาแต่บ้านหมู่ลาวเมื่อวานนี้สามหน่วย ไป เอาไปคืนลาว เอายาย ไปเก็บ
ตอนถ่ายกับตอนที่แกะเป็นฮังก็บ่ถ่าย
อ้าว เจ้าบ่ได้บอก ข้อยบ่ได้ฮู้เลยพี่น้อง ว่าเพิ่นมีต่อมานะ ข้อยก็นอนเว็นเสยแล้วเนาะ เบิ่งสิไปเฮ็ดแจ่วกินกับบักม่วงก่อนพี่น้องวันนี้ ไผอยากมากินนำกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวบัดแต่งแจ่วแล้ว อันซอยบักม่วงแล้ว เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่อีกเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวสิไปทำแจ่วกินกับบักม่วงก่อนพี่น้อง พี่น้องจ๋า ตอนนี้ได้เวลากินแล้วนะคะ ใครอยากกินก็มากินนำกันเด้อพี่น้อง กินส้มแจ่ว แจ่วเปียกเด้อพี่น้อง แจ่วป้าเลื่อนเฮ็ดตั้งแต่เมื่อวานพี่น้องเอ้ย มะม่วงกะ อันแฟนป้าเพิ่นเอามาให้พี่น้องเอ้ย มะม่วง คือสิแม่นมันอันหล่นหั้นเด้ มันก็เลยแบบอยากดำๆ แหน่พี่น้อง กับมะม่วงเป็นหมากใหญ่ๆ พี่น้อง อันนี้ในมันเนาะ แล้วก็เฮาก็มาปาดเป็นชิ้นจั่งซี้เนาะพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง กินส้มตอนบ่ายนำกันเนาะ พี่น้อง พี่น้องจ๋า มาเด้อ กรอบแฮงพี่น้อง ตอนแรกว่าสิเฮ็ดแจ่วปลาแดก มีแจ่วปลาเลือดเหลืออยู่แล้วก็เลยประหยัดเนาะพี่น้อง กินตัวเก่าก่อน น้ำนอนเบ็นพี่น้อง นอนเบ็นลงหันแหละ พันมาขโมยเข้าบ้านพี่น้องเลย ขโมยเข้าบ้านเนาะในความฝันอ่ะ ผู้ชายอยู่บ้านข้างๆนี่แหละ เขามาแบบแนมเบิ่งของในบ้านแต่ว่าก็บ่ได้เอาหยังไปพี่น้อง ในความฝันหั้นนะ เป็นผู้ชายข้อยก็เห็นก็ตกใจพี่น้องเลยคิดว่าเป็นความจริง ตัวเองนับอยู่หั่นแหละกับพันหั้นนะ แล้วก็คิดว่าเป็นความจริงก็ตกใจเบิดพี่น้อง เสียงโทรศัพท์ก็บัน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 อยู่บึนบึนบันบันอยู่ เจ้านายเพิ่นโทรมาคือสิแม่นเพิ่นเห็นในกล่องหั้นนะพี่น้องเพิ่นก็เลยโทรมาเสียงโทรศัพท์บึนบึนบันบัน <laughs> เสียงโทรศัพท์แบบว่า ดังสนั่นหั้นนะพี่น้องนั่นแหละ คิดว่าเป็นความจริงเลยในความฝันข้อยนอนเมื่อกี้ตื่นขึ้นมาโอ้ยพันพันว่ะย่านแต่เป็นความจริงพี่น้องเอ้ยคันแม่นความจริงนี่พอดีแล้วเจ้านายด่าเนาะหั้นนะนอนหลายกับฝันหลายอยู่พี่น้องฝันหลายอย่างอยู่บ่จื่อหักจื่อได้ที่แน่ๆคือนี่แหละฝันมาขโมยเข้าบ้าน ขโมยเข้าบ้านแล้วเจ้านายก็โทรมาแล้วแต่นอกเสียงโทรศัพท์ดังสนั่นอยู่พี่น้องเป็นผู้ชายเนาะใครแต่ว่าบ่ได้เอาเพียงไปในความฝันน่ะ <laughs> นอนหลายฝันหลายเนาะพี่น้องเอิ้นบ่อยากมากินก็บ่มาบักม่วงกำลังเป็นนะพี่น้อง อยู่บ้านข่อยที่บ่อนเฮ็ดอันบ่อนที่ข่อยเฮ็ดงานผัดบ่ดก นี่ คือบ้านทางข้างเนี่ยโอ้ยเต็มต้นแต่มันอยู่สูงพี่น้องมาเด้อจักสิเว้าหยังสู่พี่น้องฟังอีกบ่จักสิเว้าหยังเออเว้าเรื่องเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้ฝนตกได้อยู่ทางพี่นะฝนตกก่อนมาตกตอนกลางคืน ประมาณทุ่มหนึ่งนี่แหละพี่น้องทุ่มหนึ่งหา3 ทุ่มตกบ่ได้แห้งปานใดดอกฝนก็ได้แล้วก็แบบดินเปียกดินชุ่มก็บ่ร้อนปานใดเมื่อคืนเมื่อคืนนี่นอนกับพันอยู่เดะหักบ่จื่อพี่น้องเอ้ยพันตลอดเลยเดี๋ยวนี้นอนนะบัดอันมอเลขออกก่อนเนาะพี่น้องถ้าพันดีๆเดี๋ยวสิเล่าสู่ฟังแล้วก็ให้ไปแปลเป็นเลขว่าสิเป็นเลขหยังเนาะช่วงนี้พันมั่วซั่วพันหลายอย่างพี่น้องนอนหลายแฮงพันหลายแหละ เฮ็ดงานบ่หนักนะพี่น้องบ่ได้อยากกินข้าวเดะ บ่ได้อยากกินข้าวแล้วก็รู้สึกว่า ท้องหั้น บ่ฮ้องพี่น้องเพราะว่าข้อยนั้นกินยาเบนดา500ไปเมื่อคืนนี้นะท้องน่ะบ่ได้ฮ้องแต่ปกติหั้นท้องฮ้องโกกๆแต่ว่าปากน่ะบ่ได้อยากข้าวนะ บัดพอกินยาอันนี้ลงไปผัด ท้องก็บ่ได้ฮ้องปากก็บ่ได้อยากก็เลย บ่ได้คิดอยากกินข้าวพี่น้อง กินข้าวจี่ก้อนหนึ่งเบิดมื้อ ฟังเบิ่งตอนแลงสิกินหยัง กินยาอันเบนลาพี่น้องถ้าน่ะเข้าห้องน้ำเลย จักผลมันสิเป็นจั่งใด ตอนบ่ทันได้กินท้องฮ้องฮ้องรู้สึกว่า พี่น้อง กิน มื้อวานนี่คือว่าบ่ได้ส้มนะ มื้อนี้ส้มถูกหน่วยส้มมื้อนี้นะ กินหลายก็บ่ดีเด้อพี่น้องเด้อจักหน่อยท้องเสีย คือท้องหายแล้ว อยากกินอเมซอนอยู่พี่น้องอยากกินอัน ชาเขียวปั่นอเมซอนอยู่แต่ว่าบ่กล้าไปย่าง บ่กล้าย่างไปซื้อ และอาย พังเบิ่งก่อนจักมื้อหนึ่ง ว่ากินในใจว่าถูกหวยน่ะสิเลี้ยงป้าเลื่อนอยู่ว่าสิเลี้ยงกาแฟเพิ่นอเมซอนน่ะบ่กล้าย่างไปจักเทื่อพี่น้อง ย้านผู้บ่าว กินบ่เบิดดอกเด้อพี่น้องเด้อข้อยกินได้น้อยเดียว ใครอยากก็มากินนำกันเด้อ เบิ่งคือสิกินหลายแต่ว่ากินบ่หลายพี่น้องเอ้ย กรอบอันนี้ บ่ส้มผาดๆ ยุงหลาย มุมดียุงก็อยากมาอยู่นำ คือสิกินบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่แต่ว่ากินบ่หลาย ป้าเลื่อนมากินนำพี่น้อง เต้ยก็บ่มาง่ายๆน่ะบางทีวันนี้น่ะให้ข้อยกินนำ ได้ยินเสียงท้องฮ้องแล้วเมื่อกี้นี้พี่น้องเอ้ย สงสัยเบิดฤทธิ์ยาแล้วบ่จัก คำสุดท้ายเด้อค่ะทุกคนจ๋า บ่แม่นนักกินเนาะพี่น้อง เฮากินได้บ่หลาย กินได้ส่ำนี้ล่ะ โอเคเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้ำก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้เนาะ คลิปนี้ก็บ่มีอันสาระปานใดพี่น้องเอ้ย พามากินมะม่วงช่วงบ่ายเนาะ กินตอนบ่าย กินให้มันหายง่วงนอนเนาะพี่น้อง ม่วงส้มอยู่ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้ำก็สิขอจบเอาไว้เพียงส่ำนี้ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะพี่น้องเด้อ บ่มีสาระปานใดคลิปนี้ก็เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย สบายดีเด้อพี่น้อง